ขอนอบน้อมก้มกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อเผยแพร่ธรรมทานคติธรรมคำสอนในวันนี้ค่ะธรรมะวันนี้เรื่องการใส่บาตรอุทิศบุญกรวดน้ำถวายสังฆทานต้องเอ่ยอย่างไรผู้ตายผู้ล่วงลับจึงจะได้รับบุญนั้นทันทีโดยการอุทิศบุญต้องเอ่ยคำนี้ผู้ตายผู้ล่วงลับจะได้รับทันทีช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะการอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับหรือญาติทุกคนภายในตระกูลที่จากไปแล้วเปรียบเสมือนการได้ส่งบุญอาหารและสิ่งของต่างๆไปสู่ผู้ที่เรารักในอีกโลกหนึ่งทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขมากขึ้นได้การอุทิศบุญของพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการอธิษฐานจิตและการเอ่ยชื่อของผู้รับอย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อนั้นได้อนุโมทนาบุญก็จะถือว่าได้รับโดยตรงแต่ถ้าได้ทำบุญทำทานเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้อุทิศบุญกุศลไม่ได้อธิษฐานจิตไปถึงผู้ล่วงลับที่ต้องการให้รับบุญที่ตั้งใจอุทิศไปให้เขาก็ไม่ได้รับเพราะเราไม่ได้อุทิศไปให้นั่นเองค่ะดังนั้นการอุทิศบุญและการทำบุญใส่บาตรให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือแม้แต่การกรวดน้ำจึงจำเป็นต้องอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศทั้งบุญกุศลและสิ่งของที่ถวายพระสงฆ์ไปสู่ผู้ที่ต้องการจะให้ด้วยการต้องเอ่ยชื่อแบบชัดเจนค่ะถ้าจะให้ดีควรเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลอย่างครบถ้วนด้วยค่ะแต่ถ้าต้องการให้ผู้ล่วงลับจำนวนที่มากขึ้นและเป็นญาติในวงตระกูลเดียวกันแนะนำว่าควรเอ่ยถึงโดยรวมว่าเป็นญาติพี่น้องในวงตระกูลเดียวกันสายเลือดเดียวกันทั้งหมดก็จะช่วยทำให้ญาติในสายเลือดเดียวกันของเราได้รับผลบุญของเราไปด้วยทั้งหมดได้เช่นกันค่ะดังนั้นนั่นก็คือการอุทิศบุญของพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการตั้งจิตเพื่ออธิษฐานให้เกิดความสมประสงค์หรือเรียกว่าการอธิษฐานบารมีนั่นเองค่ะและต่อไปคือเรื่องของการกรวดน้ำที่ถูกต้องการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเป็นการอุทิศผลบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับโดยจะเป็นการเทน้ำพร้อมการอธิษฐานจิตร่วมกันและนำสู่การรดน้ำต้นไม้หรือรดลงดินเชื่อกันว่าน้ำและดินเป็นสื่อกลางระหว่างคนบนโลกมนุษย์กับโลกหลังความตายได้ค่ะ ดังนั้นน้ำที่ไหลลงสู่ดิน เชื่อว่าจะนำพาบุญกุศล และสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งไปสู่ผู้ล่วงลับแล้วได้อย่างถึงมือแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้จะต้องทำร่วมกับการอธิษฐานจิตที่เอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจงอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใดๆผลบุญนี้ เชื่อกันว่า บุญจะนำสู่ตัวของผู้ทำบุญเอง และไปสู่เทวดารักษาตนของผู้ทำบุญเท่านั้น ทุกท่านค่ะ เรื่องต่อไปคือการทำบุญใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับทำได้อย่างไรบ้าง การทำบุญให้กับผู้ล่วงลับทำได้หลายวิธี คือได้แก่การใส่บาตรตอนเช้าที่เป็นการใส่ข้าวสวย และอาหารคาวหวาน หรือการทำบุญสังฆทาน หรือการเลี้ยงพระที่ถวายทั้งภัตตาหาร และถวายทั้งจตุปัจจัยรวมไปถึงสิ่งของต่างๆ ที่จะส่งไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า เมื่อทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรต้องต่อด้วยการอุทิศบุญและการกรวดน้ำทันที โดยการอุทิศผลบุญให้กับผู้ล่วงลับหลังการทำบุญ ทำได้ด้วยวิธีต่อไปนี้ค่ะ คือข้อหนึ่ง เอ่ยชื่อผู้ล่วงลับในขณะทำในขณะที่กำลังถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ จะต้องมีการเอ่ยชื่อของญาติพี่น้อง หรือคนที่ต้องการให้รับบุญ ร่วมไปด้วยจะต้องเอ่ยชื่อแบบเจาะจงทั้งชื่อและนามสกุล เพื่อให้ผู้ล่วงลับผู้นั้นได้รับบุญกุศล และสิ่งของต่างๆที่ตั้งใจส่งไปให้โดยตรงพร้อมการอธิษฐานจิต ให้ผลบุญที่ทำส่งกลับมาสู่เราครอบครัวและลูกหลาน เพื่อให้เกิดเป็นความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราได้อีกด้วยค่ะ ต่อไป ข้อสอง ใส่บาตรทุกเช้าพร้อมกรวดน้ำในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์แรก ผู้ที่ใส่บาตรพระยามเช้าถวายข้าว และอาหารต่างๆจะอุทิศบุญให้กับผู้เสียชีวิตไปแล้วภายในประมาณสองสัปดาห์แรก เพราะความเชื่อที่ว่า วิญญาณของผู้ล่วงลับจะยังคงอยู่บนโลกมนุษย์ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จากนั้นจะจากโลกมนุษย์ไปแบบสงบสุข ดังนั้นเมื่อทำบุญใส่บาตรในยามเช้า ทำให้จะยังคงได้รับบุญอยู่ และสามารถรับของที่ชื่นชอบที่ส่งไปให้นี้ได้โดยตรง ฉะนั้นผู้ที่เป็นญาติมักจะใส่บาตรทำบุญยามเช้าตลอดทั้งสองสัปดาห์แรกที่ผู้ล่วงลับจากไปค่ะ โดยจะเน้นใส่อาหารทั้งคาวหวานที่ผู้ล่วงลับชื่นชอบ โดยเฉพาะ ซึ่งทำบุญใส่บาตรยามเช้า แล้วกรวดน้ำหลังพระสวด หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถกลับมากรวดน้ำที่บ้านพร้อมการตั้งใจที่จะแผ่เมตตาและบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับได้เช่นกันค่ะ ต่อไป ข้อ สาม ทำบุญแบบครบพิธีการในวันเดียว การทำบุญเมื่อครบรอบวันเสียชีวิต จะมีการทำบังสุกุลที่วัดโดยตรง แต่ถ้าบ้านใดเก็บโกศกระดูกผู้ตายไว้ที่บ้าน ก็อาจจะนิมนต์พระมาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตกันที่บ้าน พร้อมถวายทั้งภัตตาหารสังฆทาน และปัจจัยต่างๆ มีการอุทิศบุญ และกรวดน้ำแบบครบครันได้ในหนึ่งเดียววันเดียวค่ะ ต่อไปข้อ สี่ ทำบุญตามความสะดวก กรณีไม่ค่อยมีเวลา เมื่อถึงวันว่างก็อาจจะเลือกเป็นการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้า หรือถวายสังฆทาน พร้อมกับอุทิศบุญ หรือกรวดน้ำตรงจุดที่ทำบุญทันทีอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ทั้งยังสามารถรักษาศีลสวดมนต์ และนั่งสมาธิ พร้อมอุทิศบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรียนทุกท่านเรื่องต่อไปนี้ คือขั้นตอนของการอุทิศบุญ และกรวดน้ำให้กับผู้ล่วงลับ อย่างครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์มีดังนี้ค่ะ คือข้อหนึ่ง การอุทิศบุญ การอุทิศบุญสามารถทำได้ทั้งในขณะที่ทำบุญอยู่ หรือทำหลังทำบุญ รวมไปถึงช่วงที่พระสวดให้พร โดยจะแยกออกเป็นการทำบุญใส่บาตรตอนเช้าที่จะอุทิศบุญในช่วงที่พระสวดให้พรได้เลย แต่ถ้าเป็นการถวายสังฆทานควรกล่าวอุทิศบุญในช่วงขณะถวายสังฆทาน หรือช่วงกรวดน้ำก็ได้ด้วย เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อสอง การกรวดน้ำ ช่วงเวลาขณะกรวดน้ำจะเป็นช่วงพระภิกษุสงฆ์ทำการอนุโมทนา และสามารถทำหลังทำบุญเสร็จได้ด้วย เช่นกันค่ะ โดยจะเน้นความสะดวกของผู้ทำบุญเป็นหลัก จึงทำได้ทั้งสองรูปแบบ เพียงแต่ความหมายผลบุญเร็วช้าแตกต่างกันคือ การกรวดน้ำในช่วงพระภิกษุสงฆ์อนุโมทนา บุญกุศลที่ทำจะไปสู่ผู้ล่วงลับอย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ในทันที กล่าวกันว่าเช่น ถ้าญาติที่รอรับส่วนบุญนั้น หากเป็นเปรตเมื่อกรวดน้ำในช่วงพระอนุโมทนาทันที ญาติที่เป็นเปรตที่กำลังรออยู่นั้น ก็จะได้รับอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอนาน แต่ถ้ากรวดน้ำหลังการทำบุญก็สามารถรับได้เช่นกัน แต่ใช้เวลารอนานกว่า ที่สำคัญคือ ถ้าผู้ทำบุญหากลืมกรวดน้ำมากกว่าหนึ่งวันบุญนั้น ก็จะตกอยู่ที่ตัวผู้ทำบุญเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนผู้ล่วงลับจะไม่ได้ส่วนบุญใดๆที่ทำไปให้นั้นเลย ฉะนั้น อย่างไรก็ตามการกรวดน้ำมีทั้งสองแบบ คือกรวดน้ำเปียกและกรวดน้ำแห้ง ซึ่งการกรวดน้ำเปียกนั้นจะเป็นการรินน้ำลงสู่ภาชนะ และนำไปสู่การเทลงพื้นดิน แต่ส่วนการกรวดน้ำแห้งคือการอุทิศด้วยแรงอธิษฐานเป็นการตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อการอุทิศบุญกุศลไปสู่ผู้ล่วงลับ โดยจะต้องมีการเอ่ยชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน และต้องมีความตั้งใจในการอธิษฐานสูงด้วยค่ะ ต่อไปข้อ สาม บทสวดของการกรวดน้ำมีทั้งบทสวดกรวดน้ำแบบสั้นและแบบยาว โดยแบบยาวนั้นไม่ค่อยนิยม เพราะไม่สะดวก ดังนั้นบทกรวดน้ำแบบสั้นจึงใช้กันมากสะดวกมากกว่าค่ะ บทสวดกรวดน้ำแบบสั้นว่า ดังนี้คือ อิทังเมญาตินางโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจด้วยเถิด พร้อมการอธิษฐานเพื่อยกบุญนี้ให้กับผู้ล่วงลับที่เราตั้งใจให้ จึงทำให้เราต้องเอ่ยชื่อนามสกุลของเขาอย่างชัดเจน แต่ถ้าต้องการอุทิศบุญให้หลายคนให้เอ่ยว่า ให้ญาติในวงตระกูลเดียวกันทั้งหมด เพื่อส่งบุญไปให้กับผู้รับได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปข้อ สี่ การกรวดน้ำของครอบครัวหรือผู้มาด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ พระภิกษุสงฆ์เริ่มสวดในขณะที่ต้องอุทิศบุญ และกรวดน้ำให้มีการแตะตัวต่อกัน เพราะการกรวดน้ำด้วยการรินน้ำลงสู่ภาชนะมักจะอยู่ที่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น โดยเน้นคนที่อยู่ใกล้กับพระภิกษุสงฆ์มากที่สุด หรือผู้ที่อยู่ด้านหน้าเป็นผู้รินน้ำ ส่วนผู้คนที่อยู่ด้านหลัง แตะตัวคนที่อยู่ด้านหน้าแตะตัวต่อกันได้ค่ะ ซึ่งผู้ที่อยู่ด้านหลังแต่ละคนอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับด้วยการอธิษฐานจิต พร้อมเอ่ยชื่อกับนามสกุลอย่างชัดเจน เพียงเท่านี้เราทุกคนก็สามารถอุทิศบุญได้ตามที่ต้องการได้แล้วค่ะ ต่อไปข้อ ห้า ความเชื่อของการกรวดน้ำโดยที่มากกว่าการส่งบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คือยังสามารถมอบบุญให้แก่เทพเทวดาที่คุ้มครองรักษาตัวเราได้อีกด้วย รวมถึงมอบให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาติเพื่อเป็นการกระจายบุญให้ผู้อื่นที่ล่วงลับ แต่ไม่มีญาติทำบุญให้ เปรียบเสมือนดั่งการทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่ออุทิศบุญและกรวดน้ำจึงจะได้บุญทั้งตัวเราเอง เทพเทวดาที่คุ้มครองตัวของเราญาติ หรือผู้ล่วงลับที่ได้เอ่ยชื่อ เฉพาะเจาะจงชื่อและเหล่าสัมภเวสีที่ยากไร้ ซึ่งถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่ บุญมาก และได้บุญดีมากอย่างเต็มที่ค่ะ เรื่องสำคัญต่อไปนี้คืออุทิศบุญอย่างไรให้ได้เกิดอานิสงส์สูงสุดค่ะ เรียนทุกท่านทราบว่าการอุทิศบุญนั้นคือเปรียบเสมือนดั่งการจุดเทียน และการให้ความสว่างแก่ผู้อื่น โดยที่มีตัวเราผู้ทำบุญเป็นแสงไฟที่จะส่งต่อไปสู่ผู้ล่วงลับแล้ว แต่ต้องมีองค์ประกอบที่ทำให้การอุทิศบุญกับผู้ล่วงลับได้ผลดี นั้นคือจำเป็นต้องเกิดจากปัจจัยสี่ประการมีดังนี้ค่ะ คือประการที่หนึ่ง ต้องทำบุญจึงจะอุทิศบุญกุศลได้ คือ ถ้าไม่ได้ทำบุญใดๆเลย เช่นไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้นั่งสมาธิอย่างใดเลยนั้น ก็ไม่สามารถอุทิศบุญแบบปากเปล่า ให้กับใครๆได้เลย แม้แต่ตัวเราก็ไม่ได้บุญเพราะ หากจะอุทิศบุญไปให้ก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ประการที่สอง ต้องมีเจตนาดีและเอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจง คือผู้ทำบุญต้องมีเจตนาอุทิศให้ที่ดี คือเจาะจงชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้นั้นสามารถรับบุญไปได้ และการเอ่ยชื่อจึงเป็นการเรียกให้ผู้รับส่วนบุญนั้น มารับส่วนบุญของตัวเองได้ ส่วนผู้ทำบุญจะถือว่าเป็นการยกบุญให้ โดยแสดงเจตนาที่ดีอย่างชัดเจน ฉะนั้นเมื่อใดที่เอ่ยชื่อและนามสกุลของผู้รับ ผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะรับบุญนี้ได้ และบุญทั้งหมดเหล่านี้จะตกอยู่กับที่ตัวของเราผู้ทำบุญเอง คนเดียวเท่านั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปประการที่สาม ผู้ล่วงลับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับเท่านั้น คือโดยผู้ล่วงลับที่อยู่ในช่วงของการรับโทษในขุมนรก จะไม่ได้รับบุญใดๆทั้งสิ้น เพราะจะต้องรับโทษจนเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน และพ้นสภาพของการรับโทษทัณฑ์ต่างๆ จนครบถ้วนแล้ว จึงจะสามารถขึ้นมารับบุญที่ญาติทำส่งไปให้ได้นะคะ และหากเมื่อใดผู้ล่วงลับที่หากกลายเป็นโอปปาติกะ ก็จะถือว่าอยู่ในสถานะที่รับบุญได้เช่นกัน ซึ่งโอปปาติกะหมายถึง ผู้เกิดผุดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่และโตเต็มตัวในทันใดตามแล้วแต่กรรมในอดีต ที่เคยทำมาได้แก่ เทวดาพระพรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายเป็นต้น ต่อไปประการที่สี่ผู้รับบุญต้องยินยอมรับบุญด้วย หรือเรียกว่า ยินดีรับบุญ ที่เราทำส่งไปให้ เพราะถ้าไม่ยินดีรับ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ กรณีนี้ เช่น ผู้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกัน เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่ไม่ยินยอมไม่ให้อภัยกัน ก็อาจจะไม่ยินยอมรับบุญใดๆ จากผู้ให้จึงทำให้ไม่มีประโยชน์ เพราะไม่ได้บุญนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามเรียนทุกท่าน โปรดทราบไว้นะคะว่า บุญทั้งหมดที่เราทำ ถึงแม้เราจะกรวดน้ำให้ใคร หรือไม่ให้ใครเลยก็ตาม บุญทั้งหมดที่เราทำก็เป็นของเราทั้งหมดอยู่ดีค่ะ เพียงแต่การกรวดน้ำและแผ่บุญกุศล ส่งไปให้ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นได้รับบุญจากเราเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยก็เท่านั้น เพราะบุญทั้งหมดเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้กรวดน้ำเลย เราก็ได้บุญทั้งหมดตกอยู่ที่ตัวเราเอง ผู้ทำบุญทั้งหมดเองอยู่ดีนั่นเองค่ะ ทุกท่านฉะนั้นเมื่อเราทำบุญ ก็ควรอุทิศบุญและกรวดน้ำตามวิธีที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ทุกท่านก็เพื่อความถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนดีที่สุด และเราก็จะได้บุญมากมายมากขึ้นอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ ทุกท่าน และเพื่อทำให้บุญที่เราทำนั้น ส่งต่อไปถึงผู้ที่ล่วงลับได้ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องคนที่เรารักคนรู้จักเพื่อนสนิท และรวมถึงเทวดาประจำตัวของเรา หรือแม้แต่สัมภเวสีทั่วไป ก็จะได้รับบุญที่เราทำส่งไปให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ตัวเราเองก็เอิบอิ่มใจมาก ที่มีความสุขกายสุขใจกับการทำบุญ แม้บางครั้งที่ทำบุญเล็กน้อย ก็ได้บุญเต็มที่ บุญเพิ่มมากขึ้น สุขกายสบายใจ ได้ครบถ้วนได้เต็มที่ ได้อีกด้วยค่ะ ท้ายนี้ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ เรื่องนี้หวังเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะ อย่าลืมบอกต่อส่งต่อแชร์ให้กับคนที่ท่านรักทราบด้วยนะคะ ท่านใดกดติดตามช่องของเรา กดไลค์กดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านโชคดี มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาด้วยเทินนะคะ กราบ สาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ